ครับพบ Minecraft อีกครั้ง ไม่ใช่อีกครั้งนี่นี่เพิ่งคลิปแรกของเรา เฮ้ย เราอัดนะ
โอเค โอเคเวเบอร์คุงไม่ยุ่งก็ได้
เงียบไปเลย
อันนี้ finnykung อัดนะครับ
เออ ได้ นี่ผมสอนลง texture pack นะครับ ขั้นแรกแล้วก็ดาวน์โหลด texture pack อะไรก็ได้ครับ
โห
ผมดาวน์โหลดเป็น Good Morning texture pack มาแล้ว ภาพมันห่วยมากครับ
ใช่ แต่มันสบายตานะครับ
ขั้นแรกนะครับ ก็มีสองวิธีครับ วิธีแรกเข้าไปที่ Search พิมพ์ว่า เปอร์เซ็นต์ app data
แอป Data
เฮ้ย ลบใหม่หมดเลย เฮ้ย พิมพ์มั่วละ
Send up data percent Ramming with the Minecraft it's been it's Minecraft workshop the M A
นั่นแหละครับ ตามที่เบเปอร์คุงพูดแบบเมื่อกี้ครับ
and you see for
นี่ครับ
made in
A P P D A T A app data
กว่าจะพิมพ์ได้
แล้วก็ minecraft ครับแล้วก็
เอ้ยอย่าเร็ว อย่าเร็ว
ได้ครับ ผมจะไม่เร็วครับ เข้าที่จะแพ็กนะครับ
เร็ว เออครับ
เผื่อคุณจะตามไม่ทันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ลากมาใส่เข้าไปครับ เสร็จแล้วครับ
ก็แค่นั้น
ขั้นแรกครับ และอีกวิธีหนึ่งครับ ง่ายกว่าเมื่อกี้เยอะครับ เข้าไปที่ Minecraft ครับ เอส พี หรืออะไรก็ช่างครับ
ฟิน
Enter Game ครับ
ฟิน <laughs> เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย นี่ texture pack หน้าหล่อของผมเอง น่าดูดีมาก เข้า texture pack ครับแล้วก็กดเปิดโฟลเดอร์
ภาษา ไทยด้วย
texture pack หรือ Open folder of texture pack ครับ คลิกเข้าไปแล้วก็ลากมันใส่เข้าไปแบบนี้ นี่แน่
โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ครับเสร็จแล้วครับ
ไม่ยากหรอก
ก็ เอ่อ จบคลิปแล้วครับ
แค่นี้ครับ เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
ดูดิ ดูดูดู
เฮ้ย อย่าเพิ่ง